VRU News ประชุมสภามหาวิทยาลัยครั้งที่ 10 ประจำปี 2566 วันที่ 6 กรกฎาคม 2566 ศาสตราจารย์ ดร.วิรุณ ตั้งเจริญ นายกสภามหาวิทยาลัย เป็นประธานการประชุมสภามหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ จังหวัดปทุมธานี ครั้งที่ 10 ประจำปี 2566 ณ ห้องประชุมสภามหาวิทยาลัยชั้น 3 อาคาร 100 ปี สมเด็จพระศรีนครินทร์ การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ นักอนุกรมวิธานน้อย เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมา รองศาสตราจารย์ ดร.ทิติพร พิชยกุล รองอธิการบดีเป็นประธานกล่าวเปิด การฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ นักอนุกรมวิธานน้อย ณ ศูนย์ประสานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ โครงการพัฒนาครูของครูสู่ความเป็นเลิศเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมา รองศาสตราจารย์ ดร.สมบัติ คชสิทธิ์ อธิการบดี กล่าวต้อนรับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.อมรวรรณ วีระธัมโม เลขาธิการคุรุสภา ในโครงการพัฒนาครูของครู สู่ความเป็นเลิศ กิจกรรมการสร้างความรับรู้และความเข้าใจ เรื่องการขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูแนวใหม่ ณ ห้องประชุมราชนครินทร์ชั้น 5 อาคาร 100 ปีสมเด็จพระศรีนครินทร์ การทบทวนและจัดทำแผนกลยุทธ์ประจำปีงบประมาณ 2566 ถึง 2570 เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมา รองศาสตราจารย์ ดร.สมบัติ คชสิทธิ์ อธิการบดี เป็นประธานพิธีเปิดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ การทบทวนและจัดทำแผนกลยุทธ์ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ถึง 2570 และทบทวนแผนปฏิบัติการสำนักงานอธิการบดี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 โดยจัดขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 11 กรกฎาคม 2566 พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากรผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าว ณ ห้องประชุมเพชรบุรีวิทยาลงกรณ์ 2 ชั้น 3 อาคารเรียนรวมสังคมศาสตร์ ขอเชิญร่วมงานมหกรรมนิทรรศการ วไลยอลงกรณ์ มหาวิทยาลัยแห่งความสมดุลและยั่งยืน ประจำปี 2566 VRU Sustainability 2023 ในวันพฤหัสบดีที่ 27 กรกฎาคม 2566 พบกิจกรรมต่างๆ อาทิ การถ่ายทอดทิศทางการพัฒนามหาวิทยาลัยระยะ 4 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ การมอบรางวัล VRU Outstanding Award 2023 การแสดงดนตรีซิมโฟนี พิธีมอบรางวัลนักวิจัยดีเด่นประจำปี 2023 VRU Showcase วิศวกรสังคม การแสดงคอนเสิร์ตศิลปินสแตมอภิวัฒน์และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย